พาเที่ยวไปพาไปหามันเสานะคะ ตอนนี้จะพาไปหามันม่วงต่อค่ะ <laughs> เดินตามกันมานะคะ หนทางก็จะขรุขระหน่อยนึงค่ะ มันก็จะเป็นป่านะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นพุทรานะคะ นี่ค่ะ กำลังออกลูกค่ะ ตรงนี้ก็จะเดินง่ายหน่อยค่ะ โอ้ยโอ้ยน้ำ <laughs> ทางมันจะเลนหน่อยนึงนะคะแถวนี้ค่ะ เพราะว่ามันร่มรื่นแล้วก็มันชอบอยู่ค่ะ นี่ค่ะ จะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพา เคลียร์พื้นที่กันนะคะ นี่ค่ะ มันจะรกมากค่ะ มันจะอยู่ชอบอยู่แถวนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เครือมันอันนี้ค่ะ เครือมันไม่มีค่ะ แต่ว่าจุฑาเห็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันสีเลือดค่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขุดมันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันสีเลือด มันจะออกม่วงๆค่ะ เขาเรียกว่ามันสีเลือดค่ะ นี่ค่ะ จะสวยมากเลยนะคะ มาดูได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจุฑาจะพาขุดนะคะ เราต้องดูขุดรอบๆของมันค่ะ มันเป็นป่าร่มรื่นค่ะ อ้าว เจอแล้วค่ะ มันอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ มันสีเลือด นี่ค่ะ หัวมัน นี่ค่ะ มันจะเป็นสีเลือดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันนะคะ นี่ค่ะ สีเลือดของมันค่ะ นี่ค่ะ หัวมัน นี่ค่ะ
ซุยแล้ว
หัวมันซุยแล้วค่ะ เราก็จะไปต้มนะคะ นี่ใส่ในถังไปต้มค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ หมดแล้วค่ะ มันมีแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ หัวของมัน ดินมันจะสวยงามมากนะคะ ดินมันจะดีมากค่ะ
ดินดำ
ค่ะ ก่อนจบกันวันนี้ จุฑาพาเที่ยวก็ฝากติดตาม ฝากไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ